ปลา
มีปลาด้วยเหรอ พี่ลีเล่นน้ำอะไรเนี่ย แม่น้ำลำคลอง แม่น้ำป่าสักหรือแม่น้ำป่าสักมันล้นเข้าบ้าน
แม่น้
แม่น้ำป่าสักล้นเข้าวัด เรามาเล่นน้ำที่วัด วัดโพเย็น
ำแม่น้
อ่า เดินมาเดินมาค่ะ
ำแม่แม่น้ำแม่น้ำ
อ่ะ เดินมาสิคะ เดินมา จ้าเดินมาลูกเดินมา
ไปจอยจุ่มจุ่ม
เออ อืม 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 อืม
มาขึ้นไป
ใบไม้
แล้ว
ใบไม้ค่ะ ตรงนั้นมันลึกไหมคะ ตรงนั้นลึกไหม อ่า ลึกก็เดินมา